เราลืมตาดูแสงไฟเงี้ย แล้วหลับตาเราก็เห็นแสงไฟ มันจะเป็นอย่างนั้น นั่นเรียกว่าตั้งใจ ทีนี้พอเราเห็นแสงไฟลืมตาเห็นแสงไฟกับหลับตาเห็นแสงไฟไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมีสมาธิที่จะเห็นแสงแสงไฟด้วยตากับหลับตานี้เหมือนกันได้ มันเห็นไม่เหมือนกัน พอเห็นไม่เหมือนกันปุ๊บทำไง จินตนาการ เนี่ย มันจะเกิดการจินตนาการพยายามจินตนาการแสงนั้นขึ้นมา เวลาหลับตากับลืมตาเนี่ยนะแต่ถ้าจิตเป็นสมาธิใจเป็นสมาธินี่ ลืมตากับหลับตาจะเห็นเหมือนกัน เหมือนถ้าครูบาลืมตาดูคนอยู่เงี้ย ระบบตาเนี่ย ระบบบันทึกความจำเนี่ย มันเห็นหมดแล้วว่าใครนั่งอยู่ตรงไหน พอหลับตาลงปุ๊บครูบาต้องเห็นเหมือนลืมตา ก็อาศัยสัญญา เพราะสมาธิมีกำลังมากจึงอาศัยสัญญาที่มัน บันทึกไว้เนี่ยสามารถเห็นได้หมดเลยว่าใครนั่งอยู่ตรงไหน และเห็นเหมือนลืมตาด้วย แต่ถ้าสมาธิไม่พอ กำลังของจิตไม่พอ กำลังของสมาธิไม่พอ หลับตาลงไปปุ๊บมันจะไม่รู้เลยว่าใครอยู่ตรงไหน แล้วมันจะพยายามจินตนาการขึ้นมาว่าคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ คนนี้นั่งอยู่ตรงนี้ เท่าที่มันจะจำได้ แต่ถ้ามีกำลังสมาธิมาก หลับตากับลืมตาจะเหมือนกัน แต่เห็นเหมือนกันเลย ไม่ต่างกัน วิธีฝึกประเภทนี้มันเหมือนพวกฝึกกสิณ พวกฝึกกสิณ เห็นไหมว่าเวลาเขาลืมตากับหลับตาเหมือนกัน เขาจะอาศัยไฟในการฝึก นะ พวกนี้นี่ ถ้ามีกำลังของสมาธิมาก เรียนพระปาติโมกข์ การท่องจำปาติโมกข์เนี่ย เขาจะเห็นเป็นตัวหนังสือเลย นะ เขาจะไม่ได้จดจำเหมือนการท่องแบบพวกเราท่อง เราจะไม่ได้อาศัยความจำ แต่เขาจะอาศัยภาพ เขาจะมีหนังสือเล่มหนึ่ง เรียนพระปาติโมกข์เนี่ย กระดาษแผ่นนั้นเล่มนั้นต้องห้ามเปลี่ยนด้วยนะ ห้ามเปลี่ยนเล่ม เพราะการจดจำภาพหน้านั้นนะ นะ เขาจะจำเป็นหน้า นะ เขาจะมองจำเนี่ย อาศัยว่าตัวหนังสือนี่อยู่นี้วรรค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 นี้ นะ เวลาหลับตาปุ๊บเขาจะเห็นตัวหนังสือนี่ เห็นแผ่นกระดาษนี้มาดึงลืมตา นะ นี่คือการได้กำลังของของสมาธิจากการฝึกพระปาติโมกข์ นะ พวกนี้ไม่ต่างกัน เขาจะเรียกว่าจดจำด้วยภาพ เป็นการจดจำด้วยภาพ ไม่ได้อาศัยความจำนะ ไม่ได้อาศัยความจำแบบที่เราจำกันน่ะ พวกเราไม่ได้จำเป็นภาพนี่ ถูกไหม มันอาศัยการซ้ำๆ มันต่างกันตรงนี้แหละ แรกๆเราฝึกเนี่ย ถ้าเราฝึก แน่นอนว่าเราจะไม่มีทางที่จะหลับตาเห็นเหมือนลืมตา เป็นไปไม่ได้ ใหม่ๆ นะ แต่ถ้าเราฝึกบ่อยเข้า บ่อยเข้า บ่อยเข้า ฝึกจนชำนาญ มันจะไม่ต่างกันเลย